พี่น้องครับพี่น้องครับผมมีรุ่นแล้วครับผมมีรุ่นแล้ว เดี๋ยวมาแต่ไกลๆครับ เออเบื้องหลังนี่พี่น้อง นี่ครับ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  นี่ครับผมนี่ครับผม ยืบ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  อืมอืม อืมอืม โอ้อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ อยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่เด้ออยู่อยู่เด้อ ไปดูกันครับผมหลังนี้ พี่น้องเห็นบ่ กล้องเบิ่งทันบ่ครับผมกล้องเบิ่งทันบ่ ป่าดึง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 ครับผมป่าดึงป่าดึง โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ โอ้ ปลาข้อผมปลาข้อ สวัสดีครับจ่านัทลัดเลาะครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาหาใส่เบ็ดที่เก่าครับพี่น้อง <laughs> นัดกับอ้ายเพิ่นเพิ่นนั่น นัดกับอ้ายเพิ่นมาใส่เบ็ดนำกันครับผมเพิ่นบ่ทันได้ว่างจากเที่ยนะครับ <laughs> ก็เลยได้มาผู้เดียวผม สมซื่อแท้พี่น้องเอ้ยจ่านัทลัดเลาะครับผมไปคนเดียวมาคนเดียวคักๆแน่ๆเนี่ย <laughs> โอ้มื้อนี้ก็ไปเงี้ยน นี่ครับ แมงน้ำหมาครับพี่น้อง ก็ หาอยู่ข้างบ้านครับได้มา หลายอยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้เอามาห้าสิบกว่าตัวครับ ก็หนาวสินี่ มีสองเงี่ยพี่น้องที่มัน พอสิหาได้ที่มันกินดีๆก็คือเงี่ยแมงน้ำหมากับเงี่ย พวกเงี่ยพวกเงี่ยลอยครับตัวตระกูลเงี่ยลอยเนาะพวกเงี่ย เอิ้นว่าเงี่ยปูครับเงี่ยปลาเค็งเดี๋ยวนะพี่น้องแล้วก็ เงี่ยแมงมาครับอีกตัวนึงครับผมสำหรับช่วงหน้านี้นะช่วงหน้าหนาวครับผม นี่ครับผมหน้าตาแมงลิ้นหมาเป็นแบบนี้แหละครับ หลังมองก็เอิ้นบ่คือกันกันครับผมไม่ได้เอิ้นแตกต่างกันไปเนาะ นี่ครับที่ประมาณนี้ครับนี่ กะการเกี่ยวก็มีหลายวิธีครับพี่น้อง กะคลิปแรกๆของจ่านัทก็คือตัดเครื่องครับ ช่วงตัดเครื่องแล้วก็เสียบก็คือช่วงนั้นเหยื่อมันหน่อยครับพี่น้องเหยื่อมันหายากครับ แต่ช่วงนี้เหยื่อมันหาง่ายพี่น้อง บางสูตรเขาเจ้าก็เกาะครับ เกาะ กลางตัว ครับ แต่ว่า บางสูตรก็เกี่ยวตามตาเบ็ดครับพี่น้องก็แล้วแต่ครับตามถนัดครับผม มื้อนี้ที่มาแนะนำพี่น้อง ไม่บ่ เอ่อไม่มาแนะนำหรอกครับพี่น้องมานี่ครับมื้อนี้ผมจะมาใส่ นี่ครับเกี่ยวตามตัวครับผมเนี่ยสูตรเกี่ยวตามตัวครับนี่ นี่ครับ เบ็ดที่ใส่มื้อนี้เป็นตาละข้างเบอร์หนึ่งครับ เบ็ดง่ายครับพี่น้อง ก็ที่ใส่หลังกับตัวครับผม เนี่ยตัวนี้ที่ที่ใส่ลึกๆแน่ครับ ลึกๆแน่ นะครับ อ่ะ หอย โอ้หอยปังพี่น้อง <laughs> โอ้หอยปังครับผม หอยปังครับ นี่พี่น้องหอยปังครับ เป็นหอยพื้นบ้านเฮาครับเริ่มหายากแล้วครับซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้หอยเชอรี่เขามาปนกันหลายครับ ไม้นี่ก็ถือว่าธรรมชาติก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมไม้นี่ครับผมถือว่าสมบูรณ์อยู่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งครับผมขึ้นเจียวแบบนี้ครับ นี่ครับ เจียว ปึ๊บ แบบนี้พี่น้อง <laughs> อีกสูตรหนึ่งครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเห็นบอกกล้อง เออเห็นบอกครับพี่น้องนี่ครับ นี่ เจียวแบบนี้ครับอีกสูตรหนึ่งครับผม นี่ครับสิใส่หลังนี่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม ไปแล้วเด้อพี่น้องครับผม <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผมตอนยามครับ มื้อนี้ก็ว่าสิลองเบิ่งยามมื้อแลงเบิ่งครับผมว่าสิเข้าบ่ นะครับ <laughs> จังได๋ก็ไปลุ้นน้ำกันครับผม ใส่เบ็ดได้แล้วพี่น้องครับ กะค่ำพอดีพี่น้อง <laughs> ดังไฟขึ้นกะ โอ้ เป็นจังไดวะพี่น้องเป็นเศร้าเมื่อยจังไดวะเห็นกองไฟเราก็ได้ <laughs> นะครับ ไฟอยู่ข้างห้วยครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็ กล้องอาชีพเห็นนะครับผมเป็น นะครับห้วยอยู่นี่เป็นน้ำตกอยู่นี่ครับผมเป็นฝายอยู่นี่ นะครับ จากนี้คือบ่คือครับพี่นี่พี่น้องครับ กะสองทุ่มครับมาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผม ไปครับพี่น้องในเวลาแล้วครับผมพยายามเบ็ดน้ำกันครับ ยามเบ็ดน้ำกันครับผม โอ้หลังนั้น เดี๋ยวเป็นครับอยู่ไก่โพด <laughs> เพิ่งหลังนี้ของห้องครับตรงไหนหลังนี้ เออเหียยังเหียยังอยู่ครับ หลังต่อไป โอ้ หลังนี้ก็นิ่งครับพี่น้อง เอ๊ะมาเบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นยังสี่วะ เป็นทรงอัน คือปลามดึงครับ เดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆก่อน โอ้ <laughs> สงสัยปลาน้อยครับปลาน้อยดึงไป เงี้ยยังอยู่พี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องครับผมมีรุ่นแล้วครับผมมีรุ่นแล้ว เดี๋ยวมาแต่ไกลๆครับ เออเบื้องหลังนี่พี่น้อง นี่ครับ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  นี่ครับผมนี่ครับผม ยืบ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  อือหือ อือหือ โอ้อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ อยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่เด้ออยู่อยู่เด้อ โอ้โห มาแล้วครับผมปลาคอครับ <laughs> โอ้โห ตัวงามครับพี่น้อง ปลาคอผมใส่สวยๆเลยครับผมตัวนี้ โอ้ ปลาคอตัวงามครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่า <laughs> ยังชีลายก็ไม่เตรียมนะครับพี่น้อง จะมาปวดยากเลย ยากแท้ ตัวก็ กำลังพอต้มพอแกงดีครับผมรุ่นนี้ นะครับพี่น้องครับผม <laughs> อ่ามันมันครับผม สวัสดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับผม เวลาก็หกโมงกว่าครับพี่น้อง <laughs> ไม่สายเนี่ยครับผม <laughs> หนาวครับพี่น้องปกติมาเช้ากันนี่ก็โอ้ยหนาวจ่อยๆเลย นี่ครับใส่เสียครับผม สีสั่นครับ <laughs> ยังสั่นบ่ไหวพี่น้อง หนาวแฮง <laughs> เอา ครับผมจากไหนมาลุ้นเบ็ดนำกันครับผมพี่น้องครับ <laughs> เบ็ดของห่อเป็นยังไงเนาะครับเบ็ดของห่อเนาะ คืนนี้ก็ได้ ตัวหนึงครับตัวงามเติบอยู่ เที่ยวสมัครเงียบครับ เอ้าเงียบหลอด เงียบหลอดครับพี่น้อง บักหอยว่ามากินเหรอ เบิ่งดู เออน่าจะบักหอยมากินครับผม เออ <laughs> โอ้มีกี่ดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ เป็นเงียบๆครับพี่น้องครับผม มันหนาววะครับหนาวแห้งกับปากก็บ่ค่อยกินไปครับผมคันหนาวแห้งๆก็ได้ เออ เอา จังไดก็มาลุ้นซอยกันนะครับผมพี่น้อง เออพี่น้องครับผม มาเบื้องหลังนี่ผมหมกโกโซอยู่ โอ้ เอ๊ะ มันคือเป็นทรงเงียบๆครับพี่น้อง มีตัวบ่ มีตัวบ่เนาะหลังนี้อู้อู้ มีตัวมีตัว โอ้โห บ่อยู่ผม โอ้บ่อยู่บ่อยู่หลังนี้ เบิ่งลงเบ็ดเด้อ ลงเบ็ดธรรมดาครับพี่น้องโอ้เสียดายครับผม เอ้ยเสียดายครับ <laughs> หลังข้างๆกันครับผม <laughs> เออมึงพี่น้อง เบ็ดหมกครับผมห้อยปลาดึงครับ เป็นเงียบๆพี่น้อง เงียบสินี่บ่แน่ใจว่า สิอยู่บ่ เดี๋ยวเราดึงเบิ่งมาก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงยากพี่น้องดึงมือเดียวบ่ได้ครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องอีกข้างกันนะครับ เอาละครับผม ไปดูกันครับผมหลังนี้ พี่น้องเห็นบ่ กล้องเบิ่งทันบ่ครับผมกล้องเบิ่งทันบ่ ป่าดึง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 ครับผมป่าดึงป่าดึง โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ โอ้ ปลาข้อผมปลาข้อ โอ้ พี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจ็ดแปดขีดว่าขาครับตัวนี้ ใส่โลครับใส่โล โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็นเกือบหลุดปากครับดึงหญ้าก่อนพี่น้องมันที่ของหญ้า ของหญ้านี่ โอกาสดูสูงครับผม ไปพี่น้องขึ้นโคกขึ้นโคก ขึ้นโคก โคกมาอยู่สูงนะ โอ้โห พี่น้อง เบิ่งเอาผมเบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ ไปขึ้นโคกครับขึ้นสูงสูงขึ้นสูง โอ้ตัดฟังเห็นสั้นเนี่ย โอ้ ปาดพี่น้อง มันมันครับผม เกือบหลุดปากครับพี่น้อง เบิ่งเอาผมว้า เบิ่งเอาผม ใส่โลผม แต่กาเบิ่งกับบันหนาฮอดครับแต่ฉีดเฉียดอยู่ ประมาณ เจ็ดแปดขีดฮอดอยู่ครับนี่ โอ้แต่ว่า บ่รู้เนาะการด้วยสายตาครับผมประมาณนี้แหละ เกือบเกือบโลครับนี่ตัวนี้ ใส่โลครับผม โอ้เกือบหลุดปากครับพี่น้องมึงนะเห็นไหมครับนี่ โอ้ ถ้าเป็นเบ็ดน้อยนะครับ ถ้าเป็นเบ็ดน้อยนี่ บ่หนาอยู่พี่น้อง ดีแต่ว่าเป็นเบ็ดใหญ่ครับผม ครีมก็ไปมาพี่น้องเอ้ยครีมปวดปากปาก เนื้อปวดปากอีก นี่พี่น้อง นี่ครับผมเบิ่งแค่นี้ โอ้โห โอเคครับผมมามันครับผมพี่น้อง ไปเบื้องหลังต่อไปด้วยครับ พี่น้องครับไปเบื้องหลังเนี่ยผม เห็นไหมครับน้ำติงๆครับผมผมจำว่าผมใส่เบ็ดซื่อนี่แหละพี่น้อง ผมไม่ได้ย่างไปเบื้องครับแล้วครับผม เห็นเดาแล้วครับผม <laughs> มีรุ่นนะครับพี่น้องมารุ่นพร้อมๆกันครับผม <laughs> เอา หลังนี้พี่น้องคือเงียบสิ เบิ้งผิดด้วยนะ <laughs> แต่เบ็ดเปียกๆอยู่พี่น้อง แม่นบ่เนาะ มีปลาบ่พี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้องครับผม มีปลาผมมีปลาโอ้โห เดี๋ยวพี่น้องใจเย็นครับผม เขาจะเพิ่งไปดึงเสริมมั้งครับผม เดี๋ยวไม่สิขาดปลาครับใจเย็นครับผม <laughs> ใจเย็นพี่น้องใจเย็นครับผม ฮะ โอ้โห โอ้ ปลาดุกไงพี่น้อง ปลาดุกไงพี่ดุกไง มาแล้วครับผมมาแล้ว <laughs> โอ้เนี่ยครับผม อ๋อ ดุกแก้วผม โอ้มามาครับพี่น้อง พี่น้อง ดุกแง่พี่น้อง โอ้โห อันนี้กระเป๋าคอแง่ครับ <laughs> กะ พี่น้องบางคนนะครับเพิ่น สอบถามหลังไหมนะครับว่าเมียเมียเม็ดลิงมานี่ใส่แบบใดดีนะครับ กะเราเต้นเลยครับพี่น้องอันนี้ซาเป็นท่อนครับผมซาเป็นท่อนหรือว่าที่ใส่เป็นตัวก็ได้ครับผม ถ้าใส่เป็นตัวเนี่ยก็จะได้ตัวงามเลยพี่น้องเพราะว่าเงี้ยตัวใหญ่ ก็ปลาที่เขามากมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม <laughs> แต่ถ้าเงียบนี่ต้องทำใจได้พี่น้อง <laughs> ถ้ามันเงียบผม แต่ขั้นใดมากก็คุ้มค่าครับ นี่พี่น้อง ครับผม <laughs> สองแต้มสวยๆครับผม <laughs> บ่เหี่ยวแล้วครับเช้านี้ <laughs> ไปเบื้องหลังต่อไปครับ พี่น้องครับผมหลังนี้ผมเห็นเงียมลอยขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้ น่าจะปลาตีแล้วมันหลุดบ่ครับพี่น้อง นี่ไหมเงียลอยขึ้นมาเลย นะครับ เดี๋ยวพี่น้องใส่เป็นตัวอย่างนี้สิครับผม ถ้าเงียบก็เงียบครับผม ต้องทำใจครับ <laughs> เงียบตัวนี้ ถ้าได้มากก็ ตัวงามงามครับพี่น้อง ยามบินเร็วๆพี่น้อง ฮ้อนแล้วล่ะพี่น้องผม <laughs> ย่างไปย่างมากก็ฮ้อนจ้อย พี่น้อง <laughs> ครับผม เบิ่งเอาครับผม <laughs> บ่ธรรมดาครับ ได้สองแต้มแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าครับผมเบ็ดสี่สิบลังครับพี่น้องใส่เบ็ดว่าไร เงี้ยไม่เงี้ยไม่เรื่องมานี่ เข้าเจ้าครับลางคนครับเพิ่นก็ใส่ใส่ข้างขึ้นใส่บ่แม่นบ่ได้ใส่ใส่ถิ่มไว้ครับพี่น้องใส่ อ่าใส่แซ่ไว้ครับผมประมาณ สามสี่มื้อครับอยู่ว่าลางคนเขาเจ้าใส่ลืมครับผมเพิ่นก็บ่มายามเบ็ดครับ แต่ว่าผมก็บ่เฮ็ดจังซั่นนะครับพี่น้องก็มันเป็นการกันที่ คนที่สิมาใส่ที่หลังเฮาครับผมมันผมว่ามันน่าจะน่าเกลียดนะครับพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่มีหยังผิดหยังถูกครับผมแต่ว่าก็เป็นมารยาทซื่อๆครับพี่น้อง แต่แต่ถ้าเฮามันมายามก็บ่เป็นหยังผมใส่สองสามมื้อก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แต่ลางคนก็จะใส่แซ่เป็นอาทิตย์นี่จังซี่พี่น้องมันมันน่าเกลียดครับความคิดส่วนตัวผมผมว่าจังซี่นะครับพี่น้อง ก็บ่รู้พี่น้องคนอื่นเพิ่นสิว่าจังไดครับก็แล้วแต่นะครับผมก็บ่ได้ว่าไปตำหนิผู้ใดนะครับผม เอาไปแล้วครับพี่น้อง สวยแล้วครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องจ่านัทลัดเลาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ